เพลงต้นน้ำเพลงยูโรและเพลงมานะเพชรบ้านแพงมวนม้วนกับกุมารทั้งสี่ได้เลยครับ
ฝนตกลงมาปอยปอยเดือนสามคอยย้อยหำดอกมวน คือทอดผู้สาวเคยทวงไปอยู่เมืองหลวงตั้งแต่ปลายปีก่อนเคยเก็บดอกกระเจียวด้วยกันฝนโปรยที่งานอยู่ในหัวหน้าดอกดอกกระเจียวเขียวแดงอ่อนสอนเอาดอกอ่อนๆมาลวกกินกับคนเอาดอกอ่อนๆมาลวกกินกับ คน หนีไปมุ่นเป็นแมงกินุนอยู่ใส่แล้วน้ออุ่นหนีไปมุ่นเป็นแมงกินุนอยู่ใส่หลาน้ออุ่นหรือแม่คุณมีบุญสูงอยู่มีสู่ผู้รวยยังบ่ซอยบ่ยังป่วยมาหาเริ่มหัวหน้าบ่แล้วเคยเกี่ยวดอกกระเจียวก็เลี้ยวหาเจ้าสีแดงสีขาวยังค่อยเจ้ามาเกี่ยวยังปวดเกี้ยวกระเจียวสมยิ้มคอยเจ้าอยู่นา ลาถิ่นดินแดนข้าวเหนียวไม่ดอกกระเจียวบ่เลี้ยวคืนบ้านเอาลืมละมอมนาป่าเคยพักเศร้าดอกกระเจียวสีขาวเจ้าเคยฝากอายยามแลงขอบคุณครับ ลูกฟอนไว้กันเด้อครับเด้อ ไปท่าแป้งก็แดงคนผมเลยประกบมาส่องไปท่าแป้งก็แดงคนผมเลยประกบมาส่องเขาทำน้องได้ลงไปแล้วลืมโศกเอาหลังเอาใจตั้งตีโตน้องหายยังเป็นหลายให้หน้าที่เคยเผาค่อยหาเจ้าเห็นเงาจากไกลคือก็เผากระดอยแต่เงาอย่าจะรอทางเด่นดังแล้วลงทางที่เคยเที่ยวโอ้ไม่ดอกกระเจียวลืมดอกนาเราแล้วหรือไร ฝนตกดินย้อยน้ำตาอ้ายคอยลินไหลอยากรู้เจ้าอยู่จังใด จดหมายบ่มาหา ไปเวอยู่ใส่นอน้องไปเวอยู่ใส่นอน้องอายังก็กาเจ้าคือเก่าว่าเราก็จะมาอายเนื้อละเจ้าซึมเศร้าอยู่ผู้เดียวดอกกระเจียวเหลียวคนเป็นคู่ ป่านี้ชมรู้อยู่ใส่เออน้องเออ ขอบคุณครับ
เอาขอเสียงคนที่อยู่สอดแจงนะครับ สายตามองพาดอกบัวโตกดอกละอยากอายมองมาเจ้าอยากคิดอายไกลไอ้หูอยู่ดอกว่าบุญบ่ฮอดสายความงามหัวใจแต่บ่อยากห่างสายตาไปทอดผ้าป่าบุญวาสนาต้อยตามเอาหน้างามงามให้แนมจักบาทแต่นะให้คนแหล่ๆคืออายได้เห็นเต็มตาพอกำลังวังชาเห็นหน้าคำ ลูกโตนใส่ตาพ่อบอกทั้งเห็นก็สาย้ำอยากพ่อหน้าเพิ่น ลูกโตนใส่ตาเจ้าของยำได้จอบซองแล้วเห็นน้องทำมือ ตาปากไอ้บอกว่าเอินสำนีกับมือกับคนน้อคนแค่สายตามองพาดอกบัวโตดอกละแต่ความโซฟามาให้เป็นยาแก้จนเพราะความสวยเจ้ายังหลอกยำแรงสักคนบ่ห่วงใยคนก็ให้รู้ตนสายตา ลูกตนใส่ตาพ่อ ยังเห็นก็ซอยยังอยากพ่อหน้าเพิ่น ลูกตนใส่ตาเจ้าของยังได้จอบซองแล้วเห็นน้องทำมือ เบิ่งแต่ตาปากไอ้บอกว่าเอินสับนี่ก็มือกับคนโน้คนแค่สายตามองพาดอกว่าโตดอกลาแต่ความโสภามาให้เป็นยาแก้จนเพราะความสวยเจ้าแก้มหลอกยำแรงสักคนบ่ห่วงใยคนก็ให้รู้ตนสายตาบ่ห่วงใยคนก็ให้รู้ตน สายตา
สากสี่กุมารนะคะ
เลิกก้าวถึงมาเบ้าเท่าลูกพญาดอกทั้งสี ใน เติบใหญ่น้ำสองสี อายายเพิ่นกอมเลี้ยงบุญคุณล้นสิบ่ลืม ลูกทั้งสี่แสนปลาบปลื้มเห็นยายแม่มีความสุขโอ้ ทุกวันคืนอีพ่อตาเอาเรื่องดีคอยสอนข่าว
เราตื่นขึ้นมาย่ำเศร้าทั้งสี่เอา สิเฝ้าฟัง เพิ่นเอิ้นว่า รวมพลัง
แสงเศร้า แม่นซอยกันโอ้ยเด้อน้อยโอ้ย
ลาลา
นี่ล่ะพี่น้องเอ้ยสี่คนเฮาพี่น้องได้มาอยู่น้ำตายาย สี่คนเฮากับพ่อใจย่ำเบาเพิ่นเอินซื้อเศรษฐราช
บิตราสุวรรณรา
เพชรชลา นี่ก็คือน้ำขานเอินของเฮานี่ทั้งสี่คน พี่น้องเอ๋ยสี่คนเฮาพ่อแม่ได้เลี้ยงมาผ้าใหญ่อยู่น้ำไห้น้ำสวนเมื่อนี้ก็ได้เวลาเก็บผักหักฟืน
ปลา
เฮาไปสอดเอ้า
พากันเมาอีหยังกันยอมยำยอมยำอยู่ สุภากันไปเก็บผักหักเพื่อนไปล่ะ
คนแปลกหน้าบ้าน
กำลังสิไปนี่แหละครับ
เออบางไหนล่ะลืมก่อนล่ำบางหัน
ไม่มันบ่ดังครับ
บ่แม่นครับไม่บ่ออก
พี่ โอ้ไงเป็นคนแล้วเว้ยว่างหันหัวเจ้าขึ้นจากน้ำ
หมูผมบ่ได้ล่ำจะเทียงให้หมูผมล่ำจบก่อน
คืออาล่ำสักกัน
เฮาไปซอยพอกับแม่เก็บผักหักฟืนเถาไปลาปะ
อีพ่อกับอีแม่ไปใส่หลัก
ไปไป จักเพิ่นอยู่ใสแล้วครับ
เออเพิ่นเฒ่าและล่ะเขาไปไปเฮ็ดส่วนเพิ่นอีพ่อแม่เพิ่นเฒ่าเลยจังมื้อใดสิตายลงกระได ไป พอลุงสิพาไปเฮ็ดเวียก เปิดทานบ่เอามือกล่อง